เนี่ยเราก็ได้น้ำยาล้างห้องน้ำนะคะ จริงๆแม่ออยใช้ตัวนี้เป็นน้ำยาล้างอเนกประสงค์เลยนะคะ น้ำยาที่เราผสมไว้เมื่อกี้ฉีดให้ทั่วเลย สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่ออยก็ยังอยู่ในห้องน้ำนะอย่างคลิปที่แล้วนะคะแม่ออยก็ชวนเพื่อนๆจัดระเบียบห้องน้ำกันค่ะ เพื่อป้องกันการเกิดคราบนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ง่ายแล้วก็สะดวกเพื่อนๆสามารถไปชมคลิปได้นะคะ เดี๋ยวแม่ออยจะแปะเอาไว้ให้ค่ะ ส่วนคลิปนี้นะคะ อย่างที่แม่ออยสัญญาไว้ก็จะมาแชร์วิธีการดูแลห้องน้ำกันนะคะ ว่าดูแลห้องน้ำยังไงกันบ้างนะคะ เพื่อที่จะรักษาความสะอาดเอาไว้ รูทีนที่แม่ออยใช้ในการดูแลห้องน้ำนะคะ ก็จะมีอยู่ 3 แบบนะคะ ก็จะเป็นรูทีนในการดูแลทำความสะอาดทุกวันทำความสะอาดทุกอาทิตย์ แล้วก็ทำความสะอาดทุกเดือนนะคะ ซึ่งคลิปนี้แม่ออยก็จะมาแชร์ว่าใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง น้ำยาอะไรบ้างนะคะ ในการดูแลห้องน้ำของเรา แต่ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำความสะอาดห้องน้ำนะคะ เราก็มาดูกันก่อนว่าเราควรจะปรับสภาพแวดล้อมห้องน้ำยังไงนะคะ ให้ง่ายในการใช้งานแล้วก็ให้ง่ายในการทำความสะอาดห้องน้ำกันค่ะ อย่างแรกในห้องน้ำนะคะ เราวางของให้น้อยที่สุดค่ะ ก็จะมีของที่เราใช้ประจำทุกวันเท่านั้นนะคะ อย่างที่สองที่แม่ออยนำมาปรับใช้ก็คือจัดระเบียบแบบลอยขึ้นนะคะ ไม่วางของบนพื้น ของทุกชิ้นเราก็จะวางลอยขึ้นนะคะ จัดระเบียบแบบลอยขึ้นข้างบนค่ะ ส่วนที่3นะคะ ตรงท่อระบายน้ำนะคะ ส่วนที่เป็นที่รวมของสิ่งสกปรกนะแม่ออยก็จะปรับการใช้งานให้เป็นแบบนี้นะคะ เล็กอย่างแม่ออยก็จะเปิดเลยนะคะ ตรงนี้ปกติมันจะเป็นแบบปิดนะคะ มีอุปกรณ์ปิดแบบหลายชั้นมากเลยแม่ออยก็เปลี่ยนเป็นอุปกรณ์ที่เราสามารถมองเห็นได้ง่ายนะคะ พอเรามองเห็นว่ามีสิ่งสกปรกสะสมอยู่ มันก็จะกระตุ้นให้เราอยากจะทำความสะอาดนะ เราก็สามารถทำความสะอาดได้ประจำแล้วก็ทำได้บ่อยๆค่ะเนี่ยนะคะ จากเมื่อก่อนเขามีฝาปิดท่อแบบนี้นะคะ พอเราปิดนะ พอเราก็มองไม่เห็นว่ามันสกปรกยังไงนะ ตอนหลังแม่ออยก็ไม่ได้ใช้ตัวนี้มาเป็นปีๆแล้วนะคะ แม่ออยก็เอาตัวนี้ออก อันนี้ก็แม่ออยก็ใส่ตัวกรองด้วยนะคะ ตัวนี้เพื่อที่เวลาเราดึงมาทำความสะอาดมันก็จะได้ทำความสะอาดได้ง่ายนะ ส่วนที่4นะคะ จัดโซนอุปกรณ์ทำความสะอาดเอาไว้นะคะ ให้เราทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ สแตนบายอุปกรณ์ทำความสะอาดไว้ค่ะ มาถึงการทำความสะอาดห้องน้ำกันค่ะ คนญี่ปุ่นเขาก็แนะนำเลยนะคะ เป็นผู้โรก็เป็น professional ในการทำความสะอาดห้องน้ำนะคะ เขาบอกว่าเวลาทำความสะอาดห้องน้ำที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือตอนที่เราเพิ่งใช้ห้องน้ำเสร็จนะคะ ให้เราลองนึกเหมือนเสื้อผ้าเราเวลาเราโดนกาแฟหรือของ ถ้าเราล้างเลยสิ่งสกปรกจะหลุดลงออกได้ง่ายนะคะ ก็เหมือนห้องน้ำเหมือนกันนะคะ พอเราใช้เสร็จ ถ้าเราทำความสะอาดตอนนั้นเลย มันก็จะทำให้สิ่งสกปรกหลุดได้ง่ายค่ะ ก็เขาแนะนำให้ใช้งานเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดเลย ซึ่งเขาก็แนะนำว่าให้ทำความสะอาดวันละแบบเสียเวลาวันละ 5 นาทีนะคะ เพื่อป้องกันการสะสมของคราบสิ่งสกปรกของห้องน้ำนะคะ ไม่ให้เกิดการฝังแน่นนะคะ เราก็ใช้เวลา 5 นาทีหลังอาบน้ำนะคะ เช็ดถูแล้วก็ทำความสะอาดห้องน้ำไปเลยค่ะ ก็จะมีอุปกรณ์ประมาณนี้นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้ บ้านแม่ออยใช้ก็มีตัวนี้เป็นผ้าไนล่อนนะคะ แม่ออยใช้แทนแปรงกับหรือฟองน้ำอะไรพวกนี้นะคะ ใช้เช็ดถูทำความสะอาดห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวแม่ออยจะมาทำให้ดูว่าทำยังไง มีถุงมือตัวนี้นะคะ มีตัวแปรงรีดน้ำตัวนี้นะคะ และนี่นะคะนี่ก็เป็นน้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำบ้านแม่ออยนะคะ เป็นน้ำยาที่แม่ออยผสมขึ้นมาเอง เพราะว่าใช้ทำความสะอาดทุกวันนะ แล้วก็เป็นน้ำยาที่ไม่แรงมากนะคะ ไม่ทำร้ายผิวเรา ส่วนใหญ่แม่ออยก็ถ้ามีเวลาหลังอาบน้ำนะคะ เป็นคนสุดท้ายแม่ออยก็จะขัดเลย แต่ถ้าไม่ได้อาบน้ำคนสุดท้ายนะคะแม่ออยก็จะมาล้างห้องน้ำในตอนเช้านะคะ ก็หลังจากที่ป๊าป๊ากับเด็กๆอาบน้ำเสร็จในตอนเช้าแม่ออยก็จะมาล้างห้องน้ำในตอนเช้าแทนนะคะยาเดี๋ยวเรามาผสมน้ำยาล้างห้องน้ำแบบง่ายๆกันค่ะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ในการผสมน้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำ 400 นะคะ 400 กรัมแล้ว ตัวนี้นะคะก็คือกรดซิตริกค่ะ หรือว่ากรดมะนาวนั่นเองที่ญี่ปุ่นเขาจะชอบใช้กันนะคะ เพราะว่าเป็นกรดอ่อนๆที่ใช้ในการทำความสะอาด ก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ไม่ทำลายพื้นผิว สามารถนำไปใช้ทำความสะอาดได้หลายๆพื้นที่เลยนะ ตัวเคลียงซังเนี่ยหรือตัวกรดซิตริกเขาจะใช้ผสมในอุปกรณ์หรือว่าน้ำยาทำความสะอาดนะคะ หลายๆแบบเลยอันตัวนี้ถ้าไม่มีตัวกรดซิตริกนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้น้ำส้มสายชูกลั่นได้นะคะ แต่ว่าตัวน้ำส้มสายชูกลั่นเขาจะมีกลิ่นใช่ไหมแม่ออยก็จะไม่ค่อยชอบกลิ่นเท่าไหร่ เขาก็มีขายทั่วไปนะคะ กรดซิตริกราคาไม่แพงด้วยลองดูใน Shopee นะคะ หรือว่า Lazada ได้ค่ะ วิธีการใช้นะคะ เขาก็แนะนำว่าใช้เป็นสเปรย์นะคะ น้ำ 200 กรัมต่อกรดซิตริกนะคะ 1 ช้อนชาค่ะ ก็นี่ก็เป็นน้ำยาล้างจานนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะแม่ก็จะใช้ขวดสเปรย์ตัวนี้นะคะ จริงๆตัวนี้เป็นขวดของมูจิ ตัวน้ำนะคะก็จะเป็นน้ำอุ่นประมาณ 40-50 องศานะคะ ก็จะทำให้ตัวกรดซิตริกเขาละลายได้ดีค่ะ ตัวนี้น้ำ 400 ค่ะ ตัวกรดซิตริกแม่ก็จะใช้ 2 ช้อนชานะ ตัวกรดซิตริกนะคะ ก็จะเป็นกรดมะนาว มีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆนะคะ เป็นสีขาว แล้วก็ไม่มีกลิ่นนะคะ ตัวนี้ดีมากเลย แม่ออยชอบใช้ในการทำความสะอาดพวกซิงค์น้ำก๊อกน้ำอะไรที่เป็นสเตนเลสนะคะ เสร็จแล้วเรานะก็เขย่าให้เขาละลายก่อนนะคะเนี่ยแล้วก็เขย่า ตัวน้ำยาล้างจานนี้ก็ใส่ไปประมาณ 1-2 ช้อนชาค่ะ ตัวนี้จะช่วยลดแรงตึงของผิวนะคะ แล้วก็ช่วยให้ตัวน้ำของกรดซิตริกนะคะ เขาเกาะพื้นผิวได้ดีนะคะ จะช่วยในการทำความสะอาดคราบที่เป็นน้ำมันอ่อนๆนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยมีกลิ่นหอมด้วยของ แล้วเราก็เขย่านะ เขย่านิดนึง เนี่ยเราก็ได้น้ำยาล้างห้องน้ำนะคะ จริงๆแม่ออยใช้ตัวนี้เป็นน้ำยาล้างอเนกประสงค์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำอ่างล้างหน้าอ่างล้างจานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะคะ แค่2อย่างที่แม่ออยใช้ในการทำความสะอาดห้องน้ำประจำวันนะทุกๆวัน ปกติแม่ออยก็ไม่รู้หรอกว่าตัวที่ใช้ขัดตัวเนี่ยมันใช้ทำความสะอาดห้องน้ำได้ดี แต่ว่าพอดีไปดูรายการทีวีหนึ่งที่เขาเอายูทูบเบอร์ที่เป็น professional ในการทำความสะอาดห้องน้ำมานะคะ เขาก็แนะนำว่าให้เราทำความสะอาดทุกวัน ใช้เวลาแค่ 5 นาทีต่อวันเท่านั้นเองนะคะ เราอาจจะใช้น้ำยาแบบนี้ก็ได้นะคะ ที่เราผสมหรือว่าใช้น้ำยาล้างจานก็ได้นะคะ ผสมอ่อนๆแล้วก็ล้างแบบนี้นะคะ ถ้าเราทำทุกวันเราไม่จำเป็นต้องใช้น้ำยาแรงมาก แล้วอย่างหนึ่งเวลาเราทำทุกวันเราทำหลังอาบน้ำเสร็จใช่ไหมคะ ถ้าเราใช้น้ำยาแรงอ่ะแล้วเราไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอย่างเงี้ย มันก็จะกัดผิวเราได้นะคะทำร้ายผิวเราได้ ส่วนตัวนี้นะคะเขาแนะนำมาแม่ออยก็ได้ลองมาใช้ดูนะ มันดีมากเลยตรงไหนรู้ไหม เพราะว่าพยายามเลือกที่มันแบบไม่แข็งจนเกินไปนะคะ เป็นผ้าไนล่อนที่มีความนิ่มขนาดปานกลางนะ เราสามารถใช้ได้หมดเลยอ่ะ คือทุกซอกทุกมุมนะคะ นี่คือกระจกใช่ไหม พอตรงกระจกแต่ว่าจุดสำคัญอย่างพวกจุดที่มันเป็นซอกเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย ตัวผ้ามันจะใช้งานได้ดีกว่า อย่างเช่นเราเช็ดอย่างเงี้ยนะคะ เช็ดไปเช็ดไปอย่างเงี้ย มันเข้าซอกเข้ามุมได้ดีกว่ามากๆเลย เนี่ยนะคะ แล้วก็ตามมุมอย่างเงี้ยเราใช้วิธีถูได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำความสะอาดดูกันอ๋อแม่ออยลืมบอกไปแม่ออยมีร้านนะคะเพิ่งเปิดใน IG พอดีเพื่อนๆมีถามพวกอุปกรณ์สินค้าอะไรญี่ปุ่นเข้ามาแม่ออยก็เลยเปิด IG นะคะ ชื่อ I am shufu Shop นะคะ ก็จะมีสินค้าญี่ปุ่นให้ pre-order พวกสินค้าที่เพื่อนๆสนใจนะคะ แล้วก็มีสินค้าบางตัวก็เพิ่งส่งไป เดี๋ยวก็จะยังไม่ได้ลงรูปนะคะเดี๋ยวก็จะแปะรูปเอาไว้ให้เผื่อใครสนใจสินค้าตัวไหนนะคะ ลองไปชมกันได้ แล้วก็ฝากไปกด follow ไว้นะคะ เผื่อมีสินค้าตัวไหนที่เพื่อนๆสนใจขึ้นมาค่ะ ก็ฝากร้านเอาไว้ด้วยนะคะ คือเวลาเราทำความสะอาดนะคะ เราก็ทำเฉพาะในส่วนที่เราใช้งานปกติแล้วมันเปียกถึงก็คือแต่บริเวณอกเราเท่านั้นนะคะ จริงๆเขาแนะนำให้ทำเฉพาะโซนนี้ก็พอ ส่วนที่ไม่เปียกนะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปฉีดให้เขาเปียกแล้วเช็ดนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปทำตัวที่ไม่เปียกให้เปียกแล้วเราเช็ดให้ไม่แห้งมันก็จะทำให้มันเกิดเชื้อราได้นะ นี่ก็เป็นห้องน้ำบ้านแม่ออยนะคะ ก็จะประมาณนี้ไม่ได้ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นทำทุกวันก็ไม่ได้เหนื่อยมากมายอะไรนะ ก็จะประมาณนี้นะให้ดูสภาพห้องน้ำก่อนค่ะ พอเด็กๆนะคะ หรือป๊าป๊าอาบน้ำอะไรเสร็จแล้วตอนเช้านะคะแม่ออยก็จะ มาทำความสะอาดเนี่ยนี่สมมุติว่าเขาทำเปียกไว้ประมาณนี้นะ ก็ปกติเขาก็จะเปียกไว้ประมาณนี้แหละแต่กระจกแม่ออยจะเช็ดหมดนะคะ ส่วนใหญ่ก็ให้เขาเปียกก่อน เนี่ยค่ะมันก็จะเปียกทั่วแบบนี้ น้ำยาที่เราผสมไว้เมื่อกี้ฉีดให้ทั่วเลย เราก็ฉีดให้ทั่วในส่วนที่เขาสกปรกใช่ไหมแล้วเราก็ทิ้งเอาไว้ประมาณแค่ 2-3 นาทีค่ะ แล้วเราก็มาเช็ดออกหรือขัดออก หรือถ้าเราขี้เกียจจริงๆนะคะ เราใช้น้ำราดทีเดียวเขาก็ออกนะคะ ถ้าเราทำทุกวันอยู่แล้วมันไม่ได้สะสมอะไรมากมายนะ เราก็สามารถใช้ได้แบบเยอะๆนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้แพงเราผสมเองใช่ไหมตัวนี้นะคะเขาก็จะไม่ค่อยมีฟองเท่าไหร่ แต่มันก็มีข้อดีก็คือเวลาเราล้างทำความสะอาดนะแล้วมันก็ไม่เสียเวลาหนึ่ง แล้วก็อย่างหนึ่งเราก็ไม่ต้องเปลืองน้ำมากด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็ใช้ผ้าไนล่อนตัวนี้ถูเลยค่ะเนี่ยถ้าเราไม่มีน้ำเนี่ยเขาก็จะมีฟองอย่างนี้นะวันแรกๆ แต่พอวันที่2ที่3ก็จะฟองน้อยลงหน่อย อันนี้ค่ะ ลืมบอกไปให้ใส่ถุงมือด้วยนะคะ ต่อให้เป็นกรดซิตริกนะ มันก็มีฤทธิ์กัดกร่อนเหมือนกัน จะได้มือจะได้ไม่พังหรือไม่เสียนะ แม่ออยก็ลืมเดี๋ยวใส่ถุงมือแป๊บนึงนะคะ เนี่ยค่ะ พวกมุมพวกขอบตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรง บริเวณตรงนี้มันก็จะสกปรกได้ง่ายนะคะ พอมันเป็นผ้าตรงนี้มันก็เข้ามุมเข้าอะไรได้ง่ายเนี่ยนะคะ ล้างน้ำเสร็จแล้วเราก็ล้างน้ำได้เลยค่ะ นะคะเราก็ใช้ตัวไวเปอร์นะคะหรือตัวที่รีดน้ำตัวนี้นะคะ ก็ โดยเฉพาะกระจกนะอย่างน้อยนะคะถ้าเราไม่ได้ทำความสะอาดทุกวันถ้าเราใช้งานเสร็จแล้วใช้ห้องน้ำเสร็จแล้วอ่ะไม่ได้เช็ดทำความสะอาดห้องน้ำก็จริงแต่อย่างน้อยควรจะเนี่ยนะคะรีดน้ำทุกวันนะคะตรงโดยเฉพาะที่กระจกเนี่ยเพราะว่ามันก็จะเป็นคราบน้ำได้ง่ายนะพอเป็นคราบน้ำเนี่ยจะเป็นส่วนที่เราทำความสะอาดเอาออกได้ยากนะคะเขาก็เลยแนะนำให้เราแบบอย่างน้อยต้องแบบรีดน้ำออกนะคะ นะคะเสร็จแล้วเราก็ก่อนจะจบนะคะเราใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์นะคะแบบนี้เช็ดกระจกแล้วก็เช็ดในส่วนที่เป็นพวกสแตนเลสนะคะมันก็จะทำให้เขาไม่เป็นรอยคราบน้ำนะอันนี้เป็นผ้า ไมโครไฟเบอร์ที่ใช้เช็ดกระจกนะคะแม่ออยชอบมากเลยตัวนี้มันเพราะมันเช็ดแล้วมันทำให้กระจกดูแบบ ไม่เป็นคราบด้วยแล้วก็ดูแววด้วยนะคะและโดยเฉพาะในส่วนของสแตนเลสนะคะเขาก็จะเช็ดได้ดีมากด้วยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้ผ้ามาตัวไมโครไฟเบอร์นะคะตอนนี้แม่ออยชอบใช้ผ้าที่เช็ดกระจกนะคะเช็ดพวกสแตนเลสเลยพวกนี้มันจะทำให้ดูแวววาวนะ แล้วมันซับน้ำได้ง่ายด้วย ตัวอ่างเนี่ยแม่ออยจะล้างอ่างตอน ก่อนที่จะเด็กๆจะอาบน้ำนะคะเด็กอาบน้ำก็ประมาณตอน 2 ทุ่มนะแม่ออยประมาณทุ่มหนึ่งแม่ออยก็จะมาล้างแล้วก็อันนี้เราก็จะเก็บน้ำมาไว้ก่อนนะคะกลางวันเผื่อแผ่นดินไหวอะไรเนี้ยนะคะก็จะได้มีน้ำใช้แต่พอจะอาบน้ำนะคะสักประมาณก่อนสัก1 ชั่วโมงนะคะแม่ออยจะมาล้างอ่างแล้วก็จะใส่น้ำเลยก็จะได้เสียค่าไฟแค่ครั้งเดียวนะคะในการทำน้ำอุ่นนะ เดี๋ยวล้างอ่างนะคะแม่ออยก็จะล้างช่วงเย็นแต่ก็ล้างทุกวันนะคะจะลองใช้ตัวนี้ให้ดูนะคะตัวส่วนล้างอ่างแม่ออยจะชอบใช้ตัวนี้ก็แค่ฉีดนะไม่ต้องขัดเลยก็ทิ้งเอาไว้ประมาณ60 วินาทีนะคะหรือ1 นาทีเท่านั้นค่ะตัวนี้เขาก็จะดึงคราบสกปรกลอยขึ้นมากับฟองนะแล้วเราก็ล้างออกได้เลยอันนี้ก็ใช้ง่ายที่แม่ออยชอบนะคะเวลาล้างเนี่ยตัวฟองเขาจะไม่เยอะแล้วก็ฟองเขาล้าง ออกได้เร็วนะคะ บางยี่ห้อเนี่ยแม่ออยลองมาหลายยี่ห้อแล้วตัวเนี้ยล้างง่ายสุดนะคะ ล้างออกส่วนความสะอาดนะคะ ทุกยี่ห้อก็ความสะอาดพอๆกันเลย แต่ว่าตอนล้างเนี่ยตัวนี้ล้างออกง่ายสุดเลยค่ะ จริงๆตัวนี้ใช้ล้างอ่างนะคะ อ่างอาบน้ำแต่ว่าจริงๆจะใช้ล้างทั้งห้องน้ำเลยก็ได้ แต่แม่ออยว่ามันเปลืองก็เลยจะใช้ล้างเฉพาะในอ่างนะ อันนี้เราก็ฉีดอย่างนี้เลยค่ะ ฉีดให้ทั่วอ่าง แล้วก็แม่ออยจะชอบล้างตรงนี้ไปด้วยเลยนะคะ ฉีดไปด้วยเลย ตอนนี้บ้านรุ่นใหม่จะไม่มีแล้วนะคะ ตัวก๊อกแบบนี้แต่บ้านแม่ออยยังมีอยู่ก็เนี่ยมันชอบมีคราบสะสมก็ฉีดไปเลยล้างออก ได้เลยง่ายมากเลยเนี่ยไอตัวนี้นะ สังเกตนะคะตัวที่เป็นสเตนเลสตรงนี้เขาก็วิ้งมาก ไม่ต้องขัดเลย ถ้าใครจะเอาไปขัดห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยได้เลย เนี่ยทุกคนเราไม่ต้องขัดเลยนะ เดี๋ยวจะเช็ดให้ดูว่าเขา ไม่ขัดเขาก็วิ้งเลยเห็นปะ มีอ่างคลาสสิกมากนะทุกคนลองดู ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะคะเดี๋ยวนี้คนสมัยนี้เขาก็ไม่ได้มีหัวก๊อกแบบนี้กันแล้วนะ คราวนี้เราก็ใส่น้ำนะคะ แล้วก็รอให้เด็กๆมาอาบน้ำได้เลย ก็จะให้ดูตัวอ่างนะคะก็สะอาดนะ สิ่งสำคัญสุดท้ายอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราทำความสะอาดเสร็จนะ ให้เราเปิดพัดลมระบายอากาศเอาไว้ด้วยนะคะ ประมาณสัก 5-6 ชั่วโมง เพื่อที่จะให้อากาศไหลโฟลว์ในห้องน้ำได้ดีนะคะ แล้วก็ให้ห้องน้ำของเราแห้งนะ ไม่เป็นที่เพาะเชื้อรานะคะ เกิดคราบได้อีก ก็ให้เราเปิดพัดลมระบายอากาศเอาไว้ ส่วนถ้าใครบ้านใครจริงๆที่เมืองไทยมันก็มีพัดลมระบายอากาศนะคะ ให้เราเปิดเอาไว้จริงๆเปิด 24 ชั่วโมงได้เลย หรือไม่ก็เปิด หน้าต่างเปิดประตูเอาไว้นะคะ เพื่อให้อากาศเขาไหลโฟลว์มันก็จะทำให้ไม่เหม็นอับด้วย แล้วก็ห้องน้ำของเราแห้งได้เร็วด้วยนะคะ นี่ก็เป็นขั้นตอนดูแลการทำความสะอาดห้องน้ำประจำวันที่บ้านแม่ออยนะคะ ใช้อยู่ก็รู้สึกว่ามัน work แล้วก็เราก็ทำได้ทุกวันนะคะ ถ้าอะไรไม่ยุ่งยากแล้วก็เราสร้างสภาพแวดล้อมในการดูแลง่ายนะคะ ก็คือเข้าถึงจุดต่างๆในการทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ ไม่วางของจนรกจนเกินไป ขั้นตอนนะคะสรุปง่ายๆก็คือ 1 ฉีดน้ำยานะคะทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ ขัดหรือว่าเช็ดเบาๆด้วยผ้าไนลอนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็รีดน้ำนะคะ ตอนรีดน้ำนี่คือสำคัญมากอย่าลืมนะคะ ถ้าเราไม่ได้ทำความสะอาดเราก็ต้องรีดน้ำนะคะ หลังใช้ห้องน้ำนะคะ มันก็จะช่วยทำให้ไม่เป็นคราบน้ำที่ติดกระจกนะคะ โดยเฉพาะตรงกระจกค่ะ ก็พยายามรีดน้ำทุกครั้งนะคะ หลังจากรีดน้ำเสร็จเราก็เช็ดด้วยผ้าไมโครไฟเบอร์นะคะ ก็จะช่วยป้องกันคราบน้ำต่างๆที่เกาะตาม พื้นผิวนะคะ แล้วก็เสร็จหลังจากนั้นอย่าลืมนะคะ เปิดพัดลมระบายอากาศด้วยค่ะ เราอุตส่าห์ล้างห้องน้ำเสร็จนะมันเปียก เพราะฉะนั้นพัดลมระบายอากาศก็จะช่วยให้อากาศในห้องน้ำของเรา flow ได้ดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็ห้องน้ำของเราก็จะแห้งได้เร็วด้วยนะคะ อาจจะดูเหมือนมีขั้นตอนยุ่งยากนะคะ แต่ในความเป็นจริงตอนทำจริงๆอ่ะไม่ถึง 5 นาทีด้วยซ้ำนะคะ ประมาณสัก 5 นาที 10 นาทีนี่แหละ แล้วก็มีขั้นตอนแบบนี้นะคะ การทำความสะอาดห้องน้ำนะคะ ที่บ้านแม่ออยก็จะมีรูทีนในการทำความสะอาดทุกวันแบบนี้ และก็มีรูทีนในการทำความสะอาดทุกอาทิตย์ในส่วนที่เรายังไม่ได้ทำนะคะ กับรูทีนในการทำความสะอาดทุกเดือนในจุดที่เราควรจะต้องทำความสะอาดค่ะ ก็เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะคะ เดี๋ยวแม่ออยจะมาแชร์รูทีนการทำความสะอาดประจำอาทิตย์กับประจำเดือนนะคะให้เพื่อนๆดู เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ